ออยคนบ้านบ้านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ออยด้วยนะคะ บิ๊กตู่ถกด่วน หลังเหตุวุ่นที่สนามบิน คนไทยร้อยกว่าชีวิตฝืนคำสั่งเข้าประเทศ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหม มีคำสั่งให้กระทรวงการต่างประเทศ ชะลอการเดินทางเข้าประเทศไทย และคนต่างชาติตั้งแต่ 2 เมษายนจนถึง 15 เมษายนนี้ แต่ปรากฏว่ากระทรวงการต่างประเทศ ยังคงออกเอกสารรับรองให้คนไทยและคนต่างชาติเดินทางเข้าประเทศไทยตามปกติ และเมื่อเวลา 20 นาฬิกาวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมา มีกลุ่มคนไทยมากกว่า100 คนเดินทางมาถึงสุวรรณภูมิ และปฏิเสธที่จะเข้ารับการกักตัวมาตรการของรัฐบาล ซึ่งจัดสถานที่ไว้รับรองที่อำเภอสัตหีบ และโรงแรมอีก2แห่งในกรุงเทพมหานคร โดยอ้างว่าไม่ทราบว่ามีมาตรการดังกล่าว กลุ่มผู้โดยสารที่เดินทางมาถึงสุวรรณภูมิ เรียกร้องให้รัฐบาลส่งตัวแทนมาชี้แจง และทำท่าจะลุกลามเป็นการชุมนุมต่อต้านเจ้าหน้าที่รัฐ แต่ต่อมาเจ้าหน้าที่ทหารระดับพลตรีได้เข้ามาคุมสถานการณ์ และเปิดการเจรจากับผู้เดินทางประมาณ 20 นาที ก่อนจะอนุญาตให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านได้ โดยกำชับให้ทุกคนต้องกักตัวเอง 14 วัน แม้ว่าเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขจะคัดค้าน แต่ไม่สามารถควบคุมผู้เดินทางทั้งหมดได้ การเดินทางมาจากต่างประเทศของคนไทยและคนต่างชาติในระยะเวลา 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้ติดเชื้อในประเทศไทยเพิ่มขึ้น เนื่องจากเมื่อกลับมาแล้วไม่ยอมกักตัว และเดินทางไปสถานที่ต่างๆ จนเป็นเหตุให้นายกรัฐมนตรีออกคำสั่งให้มีการชะลอการเดินทางเข้าประเทศไทย ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าแม้จะเป็นคำสั่งของนายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการสถานการณ์ฉุกเฉิน และ ยังมีหน่วยงานราชการที่ฝ่าฝืนคำสั่งและไม่ปฏิบัติตาม อย่างไรก็ตามสถานการณ์ล่าสุดหลังจากที่มีการละเมิดคำสั่งทั้งคำสั่งชะลอการเดินทางเข้าประเทศ และการไม่ยอมรับการกักตัวในสถานที่รัฐกำหนด นายกรัฐมนตรีได้เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นการด่วนในวันที่ 4 เมษายน เวลา 9 นาฬิกา ขอขอบคุณท่านผู้ฟังผู้ชมที่รับฟังรับชมข่าวสาร ที่ออยนำมาเสนอชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดติดตามให้ออยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ออยทำคลิปดีๆออกมาสู่สาธารณชนต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ